สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมสวนยา สวนยาสูบ อันนี้เขาเรียกพันธุ์อีดำ อีกระดำ อีดำ เขาปลูกเยอะมาก ไม่ใช่สวนเรานะคะ สวนเขา สวนไทยบ้านข้างๆ นี่ งามมากเลยค่ะ ยา สวนยานะคะ ดูเยอะมากเลย เขาปลูกเยอะมากเลย ประมาณ 3 ไร่เนอะ ตรงนี้ เขาปลูกยาสูบนะคะ ยาสูบเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่เขาก็ปลูกนะคะ เขาปลูกขายให้ลุง อย่าเป็นยาฟันเนาะ ฟันไม่ใช่ยาลงบ่ม แต่อันนี้เป็นยาฟัน ฟันเป็นเส้นๆ แล้วเขาเข้าไปขาย มีฟันแล้วก็ตาก นี่ ยาสูบสวยไหมคะ สวยอยู่ทั้งสวย แต่อันตรายที่สุดเลยนะเนี่ย ของอันตราย เขาปลูกเยอะฝั่งนี้ที่จะพอเก็บแล้วคือ 3 ไร่ ประมาณ 3 ไร่ แต่อันนี้เป็นรุ่นเล็กอีก ฝั่งนี้เป็นรุ่นเล็ก รุ่นเล็ก รุ่นเล็ก ประมาณไร่หนึ่งหรือถึงไหมเนี่ย เยอะเหมือนกัน นี่ เขาปลูกเยอะ เขาปลูกเยอะเหมือนกัน ดู เราเดินดู สวยงามมากเลยดู อ๋อ เขาเด็ดดอกด้วย เขาเด็ดไว้ เขาเอากี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ใบ เขาเอา 12 ใบ ต้นหนึ่ง 10 ใบ 12 ใบ เขาจะเด็ดยอดไว้เลย มีทั้งหอม มีทั้งกระเทียม ฝั่งนู้นเป็นหอม หอม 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 อันนู้นหอมนะคะ หอม สวนข้างๆ บ้านเรา นี่ มีหอม ฝั่งนู้นหอม แล้วก็ไปเป็นกระเทียม มาหอมแบ่งผักชีป้อม โอ้โห ปลูกเยอะเหมือนกัน ปลูกเยอะ ปลูกเยอะ นี่ เราจะเดินขึ้นไปดีกว่า เดินขึ้นไป มันอยู่ใกล้ถนน ใกล้ถนนเราก็เลยมาถ่ายคลิปเลย ฝั่งนี้ก็เป็นหอมนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นหอม หอมเยอะ แถวนี้เขาปลูกหอมกันเยอะ อันนี้ก็หอม หอมแดง หอมแดงป้าหนู วันนั้นเรามาถ่ายคลิปปลูกอยู่ นี่ เยอะ งามด้วย กำลังงาม อุ้ย ของป้าหนูออกดอกแล้ว ออกดอกแล้ว โอ้ย ทำไมออกดอกเร็วจัง ของเรายังไม่ออกดอกเลย ของป้าหนูออกดอกแล้ว นี่เป็นดอกแล้วนะเนี่ย ปลูกทีหลังเราอีกออกดอกแล้ว นี่เราจะพาเดินไป ดูไปเรื่อยๆ มีกระต๊อบน้อย ตาลายหน่อยนะ นี่ เรามายืนอยู่บนถนนแล้วค่ะ เราลง เมื่อกี้นี้ลงไปข้างล่าง ตอนนี้เราเดินขึ้นมาแล้ว อันนี้กระเถียงน้อย กระเถียงน้อย กระเถียงน้อย ฝั่งนี้เป็นหอม หอมแบ่ง หอมแบ่ง ฝั่งนี้หอมแบ่งเนาะ หอมแบ่ง นี่หอมแบ่ง หอมแบ่ง มีหอมแดงและหอมแบ่ง กระเทียม ฝั่งนู้นเป็นกระเทียม ฝั่งนี้หอมแบ่ง ติดกันมาก็เป็นผักชี บ้านนี้เขาปลูกหอมกันเยอะ ปลูกหอมผักชีเยอะด้วย ดูนก นกพิราบ นกพิราบ นกมาเลาะกินแมง ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ